สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินตำตีนไก่นำกันจ้า ตำซั่วตีนไก่ นี่ เห็นว่าเป็นสีขาวๆ สีก็เผ็ดอยู่เด้ กล้องก็สิบ่ชัดปานใด เพราะว่าถ่ายตอนกลางคืนจ้า ขออภัย แต่ว่าเผ็ดนะจ้ะพี่น้อง ตำพริกแห้งใส่กับพริกสด ผักกับผักแกล้มเฮาก็สิมีผักชะอมนั่นแหละจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้า ตำซั่วตีนไก่จ้า นี่ เป็นตาแซ่บบ่ เดี๋ยวเบิ่งสีสัน ขาว ขาวอยู่แต่ว่าเผ็ดเด้ ถ้าเป็นกลางวันนี่ก็สีสันมันก็สิอันนี้แน่ แต่ว่ากล้องเฮามันบ่ชัดเนาะ ขออภัยในกล้องบ่ชัดเจนนะจ้าพี่น้องจ้า จ้า มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า ว่าสิถ่ายคลิปแต่มันก็ค่ำ ค่ำก่อนเนาะ แล้วก็เลยมันก็เลยถ่ายแบบนี้เลยจ้ะ สีสันมันก็บ่ปานใดดอกจ้ะพี่น้อง นี่ แต่ว่าเผ็ดเผ็ดจ้ะ ฝากเป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้า ตำตีนไก่ ต้มกะพอดีเนาะ ไปแล้วจ้า